มวลมารลำพอง น.นพรัตน์ พระสูตรในพระสูตร มีผู้คนจำนวนมากเพียงหวังเป็นคนธรรมดาผู้หนึ่ง หากเพียงเป็นคนธรรมดาในชีวิตไหนเลยมีประสบการณ์พิสดารมากมายถึงเพียงนี้ ไหนเลยถูกผู้คนและเรื่องราวที่คาดคิดไม่ถึงรุมเร้าจนเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ นี่ได้แต่บอกว่าโปเกียหุนไม่ใช่คนธรรมดาสามัญจันทราไม่กระจ่างราตรีอันเลือนรางยิ่งเลือนรางกว่าเดิมราตรีนี้ยังไม่พ้นผ่านในราตรีที่ยังไม่พ้นผ่านสิ่งที่เลือนรางที่สุดมิใช่จันทร์บนท้องฟ้าและไม่ใช่ราตรีนี้หากแต่เป็นดวงตาของเขา ดวงตาของเทพมนุษย์ที่อยู่ไม่ร่ำไห้ โป่เกียวหุนหนีบร่างของชื้ออ้อมผ่านสันเขาเล็กๆลูกนั้นในที่สุดเห็นเนินเขาเตี้ยเล็กที่ห่างไปครึ่งหลีมีปากถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เหนือปากถ้ำสลักไว้ด้วยอักษรอันโดดเด่นสะดุดตาว่า เสียวลิ้มบักหนังหั่ง ตรอกมนุษย์ไม้เสียวลิ้มยี่ ขงชื้อเห็นเช่นนั้นอุทานเบาๆว่า นี่คือปากทางเข้าตรอกมนุษย์ไม้ โป่เกียวหุนเพียงจับจ้องมองปากทางเข้าของตรอกมนุษย์ไม้อย่างเงียบงันคล้ายกับพบเห็นสิ่งใด ขงชื้อกวาดตามองตามสายตาของเขาค่อยพบว่าด้านซ้ายมือของปากทางเข้ายังสลักอักษรที่มีขนาดเล็กกว่าอีก4แถวว่า ตรอกมนุษย์ไม้แดนถิ่นศักดิ์สิทธิ์เทพสูงสุดสถิตในคูหา สัมสัตว์ใต้โลกาอย่ารุกมา ผู้ละเมิดชักพาผิดใส่ตัว โป่เกียวหุนอ่านถึงตอนนี้เพียงแค่หัวร่ออย่างเย็นชาออกมา ยุทธจักรเพียงเป็นสถานไล่ล่าช่วงชิงอำนาจที่แล้วมาโป่เกียวหุนไม่เคารพกฎเกณฑ์ยุทธจักรอันใดปฏิบัติตัวเป็นผู้ขัดคำสั่ง เป็นผู้แข็งขืนฟ้า หากเพ่งพิจารณาอักษรหลายแถวนี้จะทราบว่าเพิ่งสลักไว้ไม่นานหมายความว่ามีคนคาดการได้แต่แรกว่าจะมีคนลอบเข้าตรอกมนุษย์ไม้ด้วยจุดมุ่งหมายบางประการ จึงจารึกคำเตือนเอาไว้ แต่โป่เกียวหุนเพิกเฉยต่อคำเตือนนี้เขามีนิสัยแข็งข้อแต่แรกเขามีชีวิตถึงบัดนี้ก็แข็งขืนต่อชะตาถึงที่สุด เขาพลันประทับฝ่ามือใส่ เสียงโครมเมื่อกระแทกผนังศิลาที่จารึกคำเตือนเหล่านั้นแตกสลายสิ้น พร้อมกันนั้นเขาประกบนิ้วจี้คลายจุดที่ปิดสกัดไว้ให้แก่ขงชื้อ หุนเสี่ยวเอี้ยท่าน ขงชื้อพอได้รับการคลายจุดรู้สึกตลอดทั้งร่างปลอดโปร่งสบายพร้อมกับไม่เข้าใจสาเหตุความใน ก่อนหน้านี้โปเกียวหุนปิดสกัดจุดของนางเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณแก้วตาดำภายในกายนางอาละวาดออกมาเหตุใดในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้เขากลับคลายจุดให้แก่นาง แต่โปเกียวหุนไม่กล่าวกระไรแม้สักคำเดียวถึงกับไม่เหลือบแลนางก็สาวเท้าเข้าตรอกมนุษย์ไม้ไปเอง ขงชื้อเข้าใจได้โดยเร็วว่าเป่าเกียวหุนให้โอกาสเลือกเฟ้นแก่นางเป็นครั้งสุดท้าย หากแม้นเป่าเกียวหุนไม่คลายจุดให้แก่ขงชื้อหนีบร่างนางเข้าตรอกมนุษย์ไม้การเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้ของขงชื้อแสดงว่ามิใช่ความประสงค์ของนางเอง ตอนนี้นางสามารถเคลื่อนไหวโดยอิสระ ถึงกับสามารถโคจรพลังโดยอิสระ หากนางไม่ผละจากไปติดตามเขาเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้ก็จะเป็นความประสงค์ของนางเอง เขาต้องการให้นางเลือกทางเดินเองไม่ว่าสุดทางของทางเดินสายนี้ใช่เป็นหนทางตายหรือไม่ก็ตาม ขงชื้อมองดูเงาหลังของเป่าเกียวหุนพลันกัดฟันกรอด พาร่างอันแบบบางติดตามเข้าไป ในใจบังเกิดความคิดคำนึงไม่หยุดยั้ง หุนเสี่ยวเอี้ยขอบคุณท่านที่ให้โอกาสแก่หญิงรับใช้อันต่ำต้อย ได้เลือกเส้นทางเดินเองแต่เรากำหนดเส้นทางตัวเองแต่แรก เพื่อช่วยเหลือเนียบพวงฮิวเยียกต้วนหลังกับเหล่าคนที่ไม่คล้ายคน นางตกลงใจแต่แรกว่าจะเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้ นางเชื่อว่าการตัดสินใจของนางนี้เป็นการตัดสินใจที่มีความหมายที่สุดกล้าหาญที่สุดในชีวิตนาง อย่าว่าแต่นางเชื่อว่านางยังสามารถค้นพบศักฐานะที่แท้จริงของดวงเนตรมารร้ายจากในตรอกมนุษย์ไม้ เพียงหวังว่านี่มิใช่การตัดสินใจครั้งสุดท้ายในชีวิตนาง นางไม่สนใจความเป็นความตายของตัวเองเพียงคำนึงว่า หลังจากนี้ตัวเองยังคงเป็นขงชื้ออันต่ำต้อยที่ติดตามอยู่ข้างกายของบุรุษที่มีความสำคัญต่อชีวิตนางทั้งสองคนหรือไม่ ในที่สุดเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้แล้วพอผ่านปากทางเข้าภายในตรอกมนุษย์ไม้ไม่มืดครึ้มเท่าใด ขงชื้อติดตามอยู่ด้านหลังเป่าเกียวหุนตลอดเวลาสายตายามกวาดมองเห็นภายในเป็นทางอุโมงค์แคบยาวสายหนึ่ง ทุกระยะ5 วาติดตั้งตะเกียงน้ำมันดวงหนึ่ง ตะเกียงน้ำมันไม่เดียวดายมันเปล่งแสงวับแวมคล้ายต้อนรับเทพมนุษยูชายหญิงคู่นี้เข้ามาหาที่ตาย ขงชื้อพลันฉุกใจคิด วัดเสี่ยวลิมยี่กลายเป็นซากปรักหักพังปราศจากหลวงจีนจำวัดแม้แต่เหล่าคนที่ไม่คล้ายคนยังไม่กล้าล่วงล้ำเข้ามา ที่นี้ไฉนจุดตะเกียงน้ำมันขึ้น นางขณะจะออกปากถามเป่าเกียวหุนที่เดินอยู่เบื้องหน้าเป่าเกียวหุนพลันชะงักเท้าลง ทั้งนี้เพราะที่เบื้องหน้าคนทั้งสองปรากฏปากถ้ำอีกแห่งหนึ่งขึ้น ด้านซ้ายมือของปากถ้ำก็สลักอักษรอยู่หลายแถวแต่อักษรเหล่านี้เลอะเลือนพร่ามัวดูท่าผ่านวันเวลานานปี คาดว่าสลักทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนจัดสร้างตรอกมนุษย์ไม้มีใจความว่า ผู้มาสามคุกเข่าแด่พระพุทธ ก้าวโขกศีรษะนำรุดสู่เทวา จึงประสบพบพานแดนสุขา ไม่นำพาจะเผชิญเทวทัน เป่าเกียวหุนพอเห็นข้อความเหล่านั้นสีหน้าพลันปรากฏแววขุ่นข้องขึ้น ตามตำนานเล่าขานตรอกมนุษย์ไม้สายนี้จัดสร้างโดยศิษย์ก้นกุฏิของปรมาจารย์ตักหมอฉายาหลวงจีนหุ้ยคอ ก่อนหน้าที่หลวงจีนหุ้ยคอจะปลงผมออกบวชเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นและยอดคำนวณท่านหนึ่ง หลังจากที่ปรมาจารย์ตักหมอมรณภาพหลวงจีนหุ้ยคอก็จัดสร้างใจแห่งตักหมอซุกซ่อนความลับที่ปรมาจารย์ตักหมอพบเห็นเอาไว้ ภายหลังไม่ทราบเพราะเหตุใดหลวงจีนหุ้ยคอยังทุ่มเทสรรพกำลังสร้างตรอกมนุษย์ไม้สายนี้ขึ้น ตอนนั้นหลวงจีนวัดเสี่ยวลิมยี่แม้ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของหลวงจีนหุ้ยคอแต่ก็สันนิษฐานว่าหลวงจีนหุ้ยคอคงซุกซ่อนวัตถุสำคัญอันใดเอาไว้ แต่ไม่เคยมีศิษย์วัดเสี่ยวลิมยี่กล้าเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้ดังนั้นไม่มีผู้ใดทราบว่าภายในตรอกมนุษย์ไม้มีอะไร ตรอกมนุษย์ไม้คล้ายเป็นปริศนาที่ไม่อนุญาตให้รุกรานกล้ำกลายและไม่มีผู้ใดคลี่คลายได้ ยามนี้กลับปรากฏข้อความให้ผู้มาสามคุกเข่าเก้าโขกศีรษะต่อพุทธเทพ พุทธเทพเป็นผู้รู้แจ้งควรแก่การเคารพยำเกรงแต่หากเกรงกลัวเผชิญเทวทันถึงกับคุกเข่ากราบกรานออกจะหยามศักดิ์ศรีผู้คนไป ศักดิ์ศรีแห่งเทพมนุษยูยิ่งไม่ยินยอมให้รุกล้ำก้ำกลาย เป่าเกียวหุนหน้าเคร่งเครียดลงพลันลอยตัวพุ่งปราดเข้าปากถ้ำไป ทั้งนี้เพราะเขาต้องการดูว่าหากเขาไม่คุกเข่ากราบกรานจะเผชิญกับเทวทันอันใด หุนเสี่ยวเอี้ยอย่าได้วู่วาม ขงชื้อร้องทัดทานไว้แต่นางในตอนนี้ไม่รวดเร็วเท่ากับเป่าเกียวหุนเห็นห้ามปรามไม่สำเร็จได้แต่ติดตามเข้าไป ทั้งสองพอกระโดดเข้าถ้ำเห็นพื้นที่ซึ่งเท้าทั้งสี่ข้างกำลังจะทิ้งลง กับมีสัญลักษณ์รูปสวัสดิกะอันหนึ่งหมายความว่าเส้นทางของตรอกมนุษย์ไม้ได้เริ่มต้นแล้ว เป่าเกียวหุนหน้าเคร่งเครียดเย็นชากว่าเดิมกระโดดโลดลิ้วเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำโดยไม่รีรอ ขงชื้อจำต้องติดตามหลังโดยกระชั้นชิดแต่แล้วยามนั้นที่เบื้องหน้าคนทั้งสองพลันปรากฏแสงสว่างขึ้น นี่ไม่ใช่แสงจากตะเกียงน้ำมันที่เรื่อเหลืองราวอาทิตย์สนธยา หากแต่เป็นลำแสงสีขาวซีดซึ่งเต็มไปด้วยรังสีการฆ่าฟันสายหนึ่ง ลำแสงสีขาวซีดคุกคามเข้าหาเป่าเกียวหุนกับขงชื้ออย่างเร่งร้อนพร้อมกับบังเกิดเสียงครืดครืดระคายหูขงชื้อต้องถามโพลงว่า หุนเสี่ยวเอี้ยนั่นเป็นอะไร ไม่ทันขาดคำลำแสงนั้นบรรลุถึงเบื้องหน้าทั้งสองห่างเพียงไม่กี่เชี้ยพลังลมกระโชกเสื้อคลุมของเป่าเกียหุนและผมยาวของขงชื้อโชยพลัดพลิ้วขึ้นมา ขงชื้อพลันกรีดร้องออกมาคล้ายถูกลำแสงเบื้องหน้าขู่ขวัญจนกระเจิดกระเจิง ส่วนเป่าเกียหุนก็หน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำในที่สุดทั้งสองเห็นชัดตาแล้วว่าหากไม่คุกเข่าโขกศีรษะต่อพุทธเทพต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างไร ค่าตอบแทนคือศีรษะบนบ่าของทั้งสอง ลำแสงที่เข็นฆ่าเข้าใกล้คนทั้งสองกลับเป็นดาบเคียวเล่มหนึ่ง ดาบเคียวขนาดใหญ่ยาวกว่า1 วาหนักหลายร้อยชั่งเล่มหนึ่ง ดาบเคียวฟันขวางใส่ศีรษะทั้งสองด้วยอานุภาพปานอัศนีบาทฟาดทลาย ความรวดเร็วรุนแรงของดาบเคียวเล่มนี้ต่อให้เป็นเนียบพวงก็ไม่แน่ว่าจะหลบรอดได้ อย่าว่าแต่ต่อให้เป็นโปเกียหุนสามารถหลบรอดก็ต้องใคร่ครวญว่าของชื่อที่ด้านข้างสามารถรอดพ้นหรือไม่ ยังมีดาบเคียวเล่มนี้ยาวกว่า1 วา พอดีครอบคลุมพื้นที่ทางอุโมงค์สายนี้ทั้งสองล้วนไม่อาจหลบหลีกไปทางซ้ายขวาชั่วพริบตาดาบเคียวขนาดใหญ่ฟาดฟันถึงเบื้องหน้าโปเกียวหุน ของชื่อที่อยู่ทางด้านหลังเห็นว่าปลายดาบของดาบเคียวเย็นเยียบจับตาคมดาบยังแปดเปื้อนคราบโลหิตที่แห้งกรังคาดว่าหลายร้อยปีมานี้มีผู้คนคิดผ่านตรอกมนุษย์ไม้สายนี้แต่แล้วศีรษะถูกปลิดปลงทิ้งคราบโลหิตไว้บนคมดาบ ยามนี้บนคมดาบที่ขาวใหญ่เยือกใช่จะเพิ่มโลหิตของโป่เกียวหุนกับขงจื้อหรือไม่ ดูจากสภาพการทั้งสองต้องตายแน่นอน แต่พริบตาที่ดาบเคียวฟาดฟันถึงเบื้องหน้าโป่เกียวหุนของชื้อที่ด้านหลังกรีดร้องคำ หุนเสี่ยวเอี้ยกลับไม่เห็นโลหิตสาดกระจายและไม่ได้ยินเสียงคมดาบฟันขาดสะบั้นแต่อย่างไร นางเพียงได้ยินเสียงดังสถานแก้วหู และเห็นพื้นที่ระหว่างโป่เกียหุนกับดาบเขียวปรากฏประกายไฟแลบกระจาย จากนั้นทุกประการหยุดนิ่งลง แม้แต่ดาบเคียวคร่าชีวิตนั้นก็หยุดนิ่งลง คงชื้อระงับขวัญอันแตกตื่นสะอึกเข้าไปชมดูให้รู้แน่การมองดูครั้งนี้ต้องอุทานดังเจ้ยแจ้วออกมา ที่แท้โป่เกียวหุนยามคับขันจวนเจียนฉุกคิดว่าในตัวยังมีอาวุธสิ่งหนึ่ง นั่นคือเชือกตะขอซึ่งเขาสั่งให้ขงชื้อไปหยิบฉวยจากห้องอาวุธของสมาคมใต้ล่า เชือกตะขอเส้นนี้ความจริงตระเตรียมไว้ดักจับค้างคาวดำซึ่งเคียงคู่อยู่กับแก้วตาดำคิดไม่ถึงไม่ได้ใช้ดักจับค้างคาวดำกับใช้ช่วยชีวิตตัวเองกับขงฉือ แน่นอนต่อให้พกพาเชือกตาขอหากปราศจากพลังการฝึกปรืออันลึกล้ำต่อให้หยุดดาบเคียวไว้ได้คนยังคงถูกสภาวะดาบกระแทกถอยไปด้านหลังสุดท้ายทั้งเชือกตะขอและลำคอผู้คนต้องถูกดาบเคียวฟันขาดสะบั้น ดังนั้นขงชือมิเพียงทอดถอนชมเชยต่อไหวพริบของโป่เกียวหุนทั้งยังทอดถอนชมเชยพลังซ่อนเร้นอันลึกล้ำสุดอย่างคาดของโป่เกียวหุน โปเกียวหุนกลับอาศัยเชือกตะขอหยุดสภาวะดาบที่แฝงพลังนับพันชั่งของดาบเขียวไว้ได้ ความเข้มแข็งของพลังนับเป็นที่น่าตื่นตระหนกจริงๆมาดว่าหงป่าถ่ายทอดพลังฝ่ามือขับเมฆให้แก่เขา แต่หากโปเกียวหุนเพียงอาศัยพลังฝ่ามือขับเมฆเข้าต่อต้านดาบเคียวอย่างนั้นต้องถูกสภาวะดาบกระแทกถอยไป7 ก้าวแต่ยามนี้โปเกียวหุนยืนหยัดปักหลักกับที่สีหน้าปราศจากวี่แววเสื่อมสูญสิ้นพลังอย่างนั้นพลังซ่อนเร้นภายในกายของเขาที่แท้บรรลุถึงระดับใด มิเพียงแต่ขงชื้อครุ่นคิดแม้แต่โปเกียวหุนเองก็ครุ่นคิดว่าตัวเองอาศัยพลังอันใดหยุดสภาวะดาบพันชั่งเอาไว้ ก่อนหน้านี้โปเกียวหุนรู้สึกว่าตัวเองยิ่งเข้าใกล้วัดเสี่ยวลิมยี่พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกายยิ่งโคจรหมุนเวียนไม่หยุดหย่อน จนสามารถใช้ออกตามใจปรารถนา หรือว่าความลับในตรอกมนุษย์ไม้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกาย มาดว่าเปลือกนอกโปเกียวหุนไม่ได้รับอันตรายใด ขงชื้อยังอดถามเบาๆด้วยความห่วงใยไม่ได้ว่า หุนเสี่ยวเอี้ยท่านไม่เป็นไรกระมัง โปเกียวหุนไม่ตอบคำโดยตรงเพียงเปล่งวาจาออกมาคำหนึ่งว่า ไป จากนั้นสาวเท้าเข้าสู่ส่วนลึกของทางอุโมงค์ การเดินครั้งนี้เดินเป็นระยะทางหลายร้อยวาตรอกมนุษย์ไม้คล้ายทอดยาวไม่ทราบว่าสุดปลายเป็นที่ใด คงชื้อติดตามหลังโปเกียวหุนด้วยความอกสั่นขวัญแขวนมาดว่าภายในกายนางปราศจากพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนแต่ก็รู้สึกได้ว่าส่วนลึกของตรอกมนุษย์ไม้มีพลังสุดฟ้าสุดดินสายหนึ่งรอคอยพวกเขาอยู่ นั่นที่แท้เป็นพลังอันใด ยิ่งล่วงลึกเข้าไปรู้สึกว่าพลังสายนี้ยิ่งรุนแรงรุนแรงจนหัวใจของชื้อเต้นระทึกตูมตาม ส่วนโปเกียวหุนที่เดินอยู่เบื้องหน้านางฝีเท้ายิ่งมายิ่งรวดเร็วกำลังภายในยิ่งสมบูรณ์เปี่ยมล้นคล้ายกับว่าเขายิ่งเข้าใกล้พลังอันลึกลับพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกายก็ยิ่งมายิ่งสะดวกปลอดโปร่ง ไม่ทราบเดินเป็นเวลานานเท่าใด ในที่สุดทั้งสองหยุดยั้งลง ที่แท้เบื้องหน้าปรากฏผนังศิลาตั้งขวางทางไม่มีหนทางไปอีก หรือว่านี่เป็นสุดทางของตรอกมนุษย์ไม้แล้ว ตรอกมนุษย์ไม้รวบรัดเพียงนี้ หามีความลับอันใดไม่ ไม่ ทั้งนี้เพราะโปเกียวหุนเหลือบเห็นว่าที่มุมมืดของสุดทางอุโมงค์จัดตั้งวัตถุที่แปลกประหลาดสิ่งหนึ่ง นั่นเป็นแก้วผลึกทรงกลมขนาดใหญ่ลูกหนึ่ง นั่นเป็นแก้วผลึกสกาวโปร่งใส ฐานล่างเชื่อมติดกับกลีบบัวที่จัดสร้างจากแก้วผลึกอีกลูกหนึ่งจำนวน8กลีบลักษณะคล้ายหยดน้ำบนดอกบัว แก้วผลึกขนาดใหญ่ลูกนี้ยังมีลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่ง นั่นคือภายในแก้วผลึกสลักอักษรเล็กละเอียดหลายแถวมีใจความว่า สุดทางใช่สุดที่ท้ายตรอกนี้ยังมีตรอกคิดเข้าสู่ตรอกในตรอกในพระสูตรมีพระสูตร ปากใจมีพระสูตรไว้ใต้เท้าท่านมีพระธรรม อาศัยธรรมชี้นำจึงบรรลุโพธิแจ้ง แก้วผลึกที่แปลกประหลาดถ้อยคำที่แปลกประหลาดนัก ไม่ได้แกะสลักอยู่บนผิวของแก้วผลึกหากแต่แกะสลักอยู่ภายในแก้วผลึกจึงเป็นฝีมืออันประณีตพิสดารปานเนรมิต แต่ว่าผิวนอกของแก้วผนึกลูกนี้เรียบลื่นไร้ตำหนิ ปราศจากริ้วรอยประกบเชื่อมต่ออันใดอย่างนั้นผู้คนแกะสลักอักษรอยู่ภายในแก้วผลึกโดยไม่กระทบกระเทือนถึงแก้วผลึกได้อย่างไร โปเกียวหุนครุ่นคิดถึงปัญหาข้อนี้พลันบังเกิดความคิดอันน่ากลัวประการหนึ่งขึ้น หากคิดสลักอักษรอยู่ในแก้วผลึกโดยไม่กระทบกระเทือนถึงแก้วผลึก นอกจาก คงชื้อเห็นโป่เกียวหุนขมวดคิ้วคล้ายเข้าใจว่าเขาครุ่นคิดอันใดตั้งข้อสมมุติว่า หุนเสี่ยวเอี้ยผู้สลักอักษรสามารถสลักอักษรอยู่ภายในแก้วผลึกอย่างนั้นพลังฝีมือใช่บรรลุถึงขั้นถ่ายทอดพลังข้ามวัตถุอันพิสดารสุดยอดหรือไม่ โป่เกียวหุนก็คาดคิดเช่นเดียวกับขงชื้อซึ่งความจริงผู้สลักอักษรนอกจากใช้วิชาถ่ายทอดพลังข้ามวัตถุสลักอักษรอยู่ภายในแก้วผลึกแล้วโป่เกียวหุนนึกไม่ออกว่ายังมีความเป็นไปได้อันใด แต่ทอดตาทั่วล่าต่อให้เป็นเจ้ามนมารก็ไม่สามารถใช้วิชาถ่ายทอดพลังข้ามวัตถุสลักอักษรอยู่ภายในแก้วผลึกได้ ทั้งนี้เพราะการสลักอักษรเช่นนี้ต้องใช้พลังพอดีเป็นที่สุดเพิ่มพูนหนึ่งส่วนก็กล้าแข็งไป ลดทอนหนึ่งส่วนก็อ่อนโทรมไป หากแม้นพลังดัชนีที่ถ่ายทอดเข้าสู่แก้วผลึกกล้าแข็งเกินไปลูกแก้วผลึกก็ต้านทานรับไม่ได้ต้องแตกระเบิดออก ผู้ที่มีพลังการฝึกปรือถึงขั้นนี้ใช่เป็นผู้เข้มแข็งอันลึกล้ำหรือไม่ ผู้ที่เข้มแข็งขั้นสุดยอดผู้นี้ใช่เป็นต้นกำเนิดของพลังอันน่ากลัวซึ่งโป่เกียวหุนรู้สึกได้หรือไม่ เป็นพลังของคนผู้นี้คอยชักนำพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกายโป่เกียวหุนหรือไม่ ขณะครุ่นคิดมือของโป่เกียวหุนบังเอิญกระทบถูกแก้วผลึกขนาดใหญ่ลูกนั้นพลันพบว่าแก้วผลึกสามารถหมุนไปทางขวา ขงชื้อที่ด้านข้างก็ชมดูจนงงงันวูบกล่าวว่า หุนเสี่ยวเอี้ยแก้วผลึกนี้บิดหมุนได้หรือเป็นปุ่มกลไกแห่งหนึ่ง นางความจริงไม่ต้องถามไถ่มากความทั้งนี้เพราะนางไม่ทันกล่าวจบโป่เกียวหุนก็บิดหมุนแก้วผลึกนั้นไปทางขวาโดยแรง การบิดหมุนครั้งนี้ทำให้ทางอุโมงค์เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้ยินเสียงครืนครั่นผนังศิลาที่ขวางหน้าคนทั้งสองแยกออกไปทางซ้ายขวาที่แท้ผนังสุดทางอุโมงค์เป็นประตูเปิดบานหนึ่งขอเพียงบิดหมุนปุ่มกลไกบนแก้วผลึกผนังศิลาจะแยกเปิดออกเผยเห็นโลกที่อยู่หลังผนังศิลา เสียงเปิดประตูแม้สถานแก้วหูแทบแตกทำลายแต่ขงชื้อถูกสภาพหลังผนังศิลาสะกดจนตะลึงลานยิ่งกว่า โลกที่หลังผนังศิลากลับเป็นโลกแห่งอักษร หลังผนังศิลาเป็นถ้ำอันกว้างขวางด้านในสุดของถ้ำจัดสร้างประตูขนาดใหญ่ที่แกะสลักจากแก้วผลึกแถวหนึ่ง มาดว่าแก้วผลึกเป็นหินที่โปร่งใส แต่เนื่องด้วยหลังประตูแก้วผลึกเลือนสลัวโปเกียวหุนกับขงชื้อยามกระทันหันไม่อาจเห็นชัดตาว่าหลังประตูมีอะไร เพียงเห็นเงาตะคุ่มพร่าพรายคาดว่าประตูแก้วผลึกแถวนี้เป็นที่หมายปลายทางของพวกเขาแล้ว แต่เรื่องราวคล้ายไม่รวบรัดเพียงนี้บนพื้นหน้าประตูแก้วผลึกยังมีวัตถุซึ่งสะกดให้โป่เกียวหุนกับขงชื้อหยุดเท้ายืนดู นั่นคือตัวอักษร เป็นตัวอักษรใหญ่ที่มากมายสุดขนานับ บนพื้นถ้ำปูเต็มไปด้วยอิฐสีแดงขนาดใหญ่เล็กเท่ากันก้อนอิฐแต่ละก้อนแกะสลักด้วยอักษรตัวหนึ่งดังนั้นพื้นถ้ำเต็มไปด้วยตัวอักษรคล้ายกับเป็นโลกแห่งอักษร แต่โลกแห่งอักษรนี้มิใช่ความเรียงอันบรรเจิดงดงามหากแต่จับต้นชนปลายไม่ถูกเพียงเป็นกองอักษรอันยุ่งเหยิงกองหนึ่ง เป่าเกียวหุนกับขงชื้อล้วนหยุดเท้าอยู่นอกโลกแห่งอักษร ยืนอยู่หน้าตัวอักษรที่ไร้ระเบียบแบบแผน ทั้งสองที่หยุดเท้าลงเพราะรู้สึกถึงวิกฤตการณ์ บนพื้นอิฐที่สลักเต็มไปด้วยอักษรกับซ่อนไว้ด้วยรังสีการฆ่าฟัน เห็นอิฐสีแดงแบ่งเป็น4แถวแถวละ60กว่าก้อนหมายความว่าหากคิดไปยังหน้าประตูแก้วผลึกต้องกระโดดข้ามอิฐสีแดง60ก้อนในคราเดียว ต่อให้เนี่ยพวงอยู่ที่นี้ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถกระโดดข้ามก้อนอิฐ60ก้อนโดยที่เท้าไม่แตะสัมผัสพื้น หมายความว่าหากคิดบรรลุถึงหน้าประตูแก้วผลึกต้องเหยียบย่ำข้ามตัวอักษรบนพื้นไป ทั้งสองตอนนี้ต้องค้นหาวิธีเหยียบย่ำพื้นอิฐแถบนี้ เป่าเกียวหุนพลันนึกถึงข้อความในลูกแก้วเจรไนเมื่อครู่ ที่ว่าสุดทางใช่สุดที่ท้ายตรอกยังมีตรอกปรากฏเป็นความจริงขึ้นแล้วอย่างนั้นวิธีเหยียบย่ำข้ามโลกแห่งอักษรใช่ต้องพึ่งพาพระสูตรในพระสูตรหรือไม่ นั่นคือเรียงร้อยอักษรที่ปราศจากระเบียบแบบแผนเบื้องหน้าให้เป็นพระสูตรในพระสูตรบทหนึ่ง แต่ต้องทำอย่างไรจึงเป็นพระสูตรในพระสูตรได้ เป่าเกียวหุนหันไปถามขงชื้อที่ด้านหลังว่า ท่านเคยถามพระสูตรอันใด ตอนแรกขงชื้องงงันวูบ จากนั้นค่อยเข้าใจคำถามของเป่าเกียวหุนเป่าเกียวหุนเมื่อเป็นเทพมนุษย์ยูไม่ร่ำไห้ที่ผู้คนเกรงกลัวทั้งปากและใจย่อมมีพฤติการผิดแผกจากผู้คนทั่วไป ถึงกับหันหลังให้แก่พระสูตรย้อนทวนเส้นชีวิต ในใจของเขาไม่มีพระสูตรปราศจากวิถีแต่แรก ถึงกับไร้พระสูตรไร้วิถียิ่งกว่าเจ้ามนมารอีก มีแต่ความหมองสีเย็นชาและสิ้นหวังโดยไม่สิ้นสุด บุคคลเช่นนี้เทพมนุษย์ยูเยี่ยงนี้ไหนเลยนิยมท่องสวดพระสูตรไหนเลยมีพระสูตรอยู่ในใจ ขงชื้อกลับแตกต่างตรงกันข้าม ในใจนางมีเงาร่างที่ไม่อาจลบเลือนอยู่หลายคน ประกอบด้วยบิดาที่หายสาบสูญไปนานปีห่วงเสี่ยวเอี้ยที่อ่อนโยนนุ่มนวลหุนเสี่ยวเอี้ยที่ไม่เคยแย้มยิ้มต่อนาง มีราตรีการอันเปลี่ยวเหงา ที่ยากข่มตาหลับอยู่มากหลายนางอยู่ในห้องนอนเคยสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบุรุษเหล่านั้นมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย เพราะเหตุนี้ขงชื้อทำความเข้าใจต่อพระสูตรลึกล้ำกว่าโปเกียหุนมากนัก ขณะนี้โปเกียหุนออกปากถามนางก็นับคำนวณโดยละเอียดอิฐสีแดงบนพื้นแม้แบ่งเป็น4แถวแต่ละแถวมีจำนวนที่แน่นอนทั้งสิ้น67ก้อนรวมเป็น268ก้อน ในจำนวนนี้มีก้อนอิฐที่กึ่งกลางไม่ได้สลักอักษรเพียงแกะสลักเป็นพุทธรูปส่วนโลกแห่งอักษรมีทั้งสิ้น266ตัว ในพระสูตรของพุทธศาสนามีพระสูตรเล่มใดบรรจุตัวหนังสือจำนวนนี้ คงชื้อพลันนึกออกในพระสูตรที่นางท่องสวดมีอยู่เล่มหนึ่งบรรจุตัวอักษร266ตัวพอดีดังนั้นกล่าวว่า หุนเสี่ยวเอี้ยหากข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิด พระสูตรในพระสูตรบทนี้อาจเป็นพระคัมภีร์ปรัชญาหทัยสูตร โปเกียวหุนพอฟังต้องชำเลืองมองขงชื้อคล้ายรอคอยคำอธิบายของนาง ขงชื้อกล่าวว่า ในสายตาของผู้คนทั่วไปเห็นว่าพระคัมภีร์สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาคือพระคัมภีร์ปรัชญาในพระคัมภีร์ปรัชญาคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุดคือพระคัมภีร์มหาปรัชญาปารมิตาสูตรซึ่งกินความลึกล้ำไพศาลแต่แก่นแท้ของมหาปรัชญาปารมิตาสูตรอยู่ในปรัชญาหทัยสูตรซึ่งมีอักษรทั้งสิ้น260ตัว เอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยชำเลืองมองโปเกียวหุนแวบหนึ่งค่อยกล่าวสืบต่อ ถึงกับมีคนเปรียบเปรยว่า ปรัชญาหทัยสูตรเป็นหัวใจของมหาปรัชญาปารมิตาสูตรสมกับชื่อหฤทัยดังนั้นข้าพเจ้าเห็นว่าปรัชญาหฤทัยสูตรอาจเป็นพระสูตรในพระสูตรที่ข้อความในแก้วผลึกเอ่ยอ้างถึง เป่าเกียวหุนขายจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิดผ่านไปเนิ่นนานค่อยถามว่า ปรัชญาหฤทัยสูตรนั้นท่องอย่างไร ของชื้อทั้งตื่นเต้นทั้งยินดีเป่าเกียวหุนถามเช่นนี้แสดงว่าเชื่อคำพูดของนาง ในชีวิตของนางนี่เป็นครั้งแรกที่เขาให้ความสำคัญต่อคำพูดของนางถึงเพียงนี้ต้องถามว่า หุนเสี่ยวเอี้ยต้องการให้ขงชื้อท่องออกมาหรือไม่ คำถามนี้ช่างโง่งมยิ่งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ขงชื้อเห็นว่าการที่นางอยู่ข้างกายโป่เกียวหุนไม่ได้เป็นเครื่องถ่วงหากแต่เป็นผู้ช่วยที่มีประโยชน์สร้างความปลาบปลื้มยินดีจนลืมตน โป่เกียวหุนไม่มีการแสดงออกอันใดขงชื้อติดตามเขานานปีไหนเลยไม่ล่วงรู้จิตใจของเขา ยามนั้นท่องพระคัมภีร์ปรัชญาหฤทัยสูตรออกมาว่า พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ทรงประพฤติจริยาในปรัชญาปารมิตาอันลึกซึ้งพิจารณาขันธ์ห้าและความสูญตาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนางท่องถึงข้อความได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป่าเกียวหุนพลันมีการเคลื่อนไหว เห็นเขายืดกายกระโดดปราดทิ้งเท้าลงบนก้อนอิฐที่สลักอักษรตามที่ขงชื้อเอื้อนเอ่ยออกมาเคลื่อนไหวตามลำดับอักษรโดยไม่ตกหล่นแม้สักตัวเดียว ขงชื้อตะลึงลานกับที่คิดไม่ถึงเป่าเกียวหุนไม่เคลื่อนไหวยังพอทำเนาพอเคลื่อนไหวกับรวดเร็วดุจสายฟ้าคะนองฝนใช่แล้วข้อความในแก้วผลึกนอกจากเอ่ยถึงพระสูตรในพระสูตรยังระบุว่าปากใจมีพระสูตรไว้ใต้เท้ามีพระธรรมอาศัยธรรมชี้นำจึงบรรลุโพธิแจ้ง ยามนี้สิ่งที่เป่าเกียวหุนกระทำคือเคลื่อนไหวตามพระสูตรที่ขงชื้อท่องออกมา อย่างเท้าลงบนตัวอักษรที่ไม่เป็นระเบียบแบบแผนร้อยกรองเป็นปรัชญาหฤทัยสูตรที่สมบูรณ์บทหนึ่ง ขงชื้อพอเข้าใจจิตเจตนาของเป่าเกียวหุนยิ่งผนึกสติสมาธิท่องด้วยความระมัดระวัง ทั้งนี้พระนางทราบว่าหากตัวเองท่องผิดคำหนึ่งเป่าเกียวหุนจะเดินพลาดก้าวหนึ่ง ข้อผิดพลาดเพียงก้าวเดียวมีเพียงไม่อาจคลี่คลายปริศนาในตรอกมนุษย์ไม้ยังอาจกระทบกระทั่งกลไกที่ติดตั้งไว้ชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิต ดีที่นางแม้ตื่นเต้นตึงเครียดนับว่าไม่เกิดข้อผิดพลาด ท่องพระคัมภีร์ปรัชญาหฤทัยสูตรทั้ง266คำจนจบ ส่วนเป่าเกียวหุนก็ทิ้งเท้าตามอักษรที่นางท่องออกมาร้อยกรองเป็นพระคัมภีร์ปรัชญาหฤทัยสูตรจบหนึ่ง ทันใดนั้นเพดานของถ้ำศิลาพลันเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงขึ้น เป่าเกียวหุนกับขงชื้อเงยหน้าขึ้นเห็นบนเพดานถ้ำปรากฏปากโพรงขึ้น22แห่งมีเงาดำ22สายทิ้งตัวลงมายืนหยัดกับพื้นที่สลักเต็มไปด้วยอักษร พอดีล้อมกักเป่าเกียวหุนอยู่กึ่งกลาง เงาดำเหล่านั้นกลับเป็นมนุษย์ไม้รูปกายกำยำซึ่งมีความสูงเท่ากับคนมีชีวิตจำนวน22รูป ใช่แล้วเป็นมนุษย์ไม้ เหตุแปรเปลี่ยนอย่างกระทันหันเป่าเกียวหุนต้องงงงันวูบหนึ่งขงชื้อถึงกับชมดูจนปากอ้าตาค้าง เขากับนางพลันเข้าใจว่ากลไกของปรัชญาหฤทัยสูตรไม่ได้ชักนำให้ประตูแก้วผลึกแถวนั้นมีความเคลื่อนไหวอันใด หากแต่ชักจูงมนุษย์ไม้เหล่านี้ออกมา เมื่อพิจดูให้ดีมนุษย์ไม้เหล่านี้แกะสลักอย่างประณีตเขาใบหน้าคล้ายมีชีวิตตามมือเท้าของมนุษย์ไม้ร้อยไว้ด้วยโซ่เหล็กจำนวนมากชักรอกพวกเขาลงมาจากเพดานถ้ำ โซ่เหล็กเหล่านี้คล้ายกับใช้ควบคุมมนุษย์ไม้ดูไปเฉกเช่นเส้นเชือกที่ชักรอกหุ่นกระบอกซึ่งเปิดการแสดงร่อนเร่ตามที่ต่างๆความเคลื่อนไหวทั้งหมดล้วนพึ่งพากลไกบนเพดานถ้ำ ที่แท้ในตรอกมนุษย์ไม้มีมนุษย์ไม้ขบวนหนึ่งจริงๆมนุษย์ไม้เหล่านี้เมื่อแกะสลักจากไม้สมควรไม่เข้มแข็งเท่าใด โปเกียวหุนเพียงกวาดฟาดฝ่ามือออกก็สามารถกระแทกทลายมนุษย์ไม้เหล่านี้เป็นผุยผง แต่มนุษย์ไม้เหล่านี้ยังมีความน่ากลัวประการหนึ่ง โปเกียวหุนกับขงชื้อล้วนเหลือบแลเห็นว่าที่หน้าอกของมนุษย์ไม้แต่ละรูปสลักอักษรตัวหนึ่งเมื่อนับจากมนุษย์ไม้รูปแรกจนถึงรูปสุดท้ายกลับประกอบเป็นข้อความว่า ขุมวิชาบูเกิดจากเสี่ยวลิ้ม ยอดวิชามหาอมิตะแรกสุดยอดอยู่ที่นี้ อันใดคือมหาอมิตะแรกสุดยอด ขงชื้อร้องอุทานเบาๆออกมาโปเกียวหุนก็หน้าแปรเปลี่ยนไป คนทั้งสองพลันพบว่า จูหยินแก้วตาดำล่อลวงพวกเขาเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้วัดเสี่ยวลิมยี่อาจมีวัตถุประสงค์ซับซ้อนกว่าที่พวกเขาคาดคิดไว้ ยอดวิชาของวัดเสี่ยวลิมยี่ไฉนมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการส่งเสริมสรรพชีวิต โปเกียวหุนกับขงชื้อไม่มีเวลาขบคิดใคร่ครวญอีกต่อไป ทั้งนี้เพราะมนุษย์ไม้ซึ่งแฝงอำนาจการทำลายล้างได้เคลื่อนไหวแล้ว